เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NOTCaetGame Minecraft นะครับผมวันนี้ก็ จะมาคิดเกมMinecraft เนี่ยเอาชีวิตรอดในอันใหม่นะเนื่องจากอันเก่านี่ก็ creeper นะฮะมันเข้ามาในบ้านนะผมเผลอเปิดประตูไว้นะฮะ creeper เข้ามาในบ้านมันก็เลยตุ้มนะฮะผมก็เลยเอาใหม่แล้วกันฮะ แล้วผมก็เลยใส่ seed ของตัวเองนะฮะเพราะว่าผมไปเจอ seed มาของผมค้นหา seed ของตัวเองอะผมคิดว่า seed นี้มันโอเค มันเหมาะกับการเอาชีวิตรอดนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราเอาชีวิตรอดกันเลยนะ หูฟังไม่มีนะต้องตะโกนเอานะฮะ นั่นแหละ เรามา save นะครับตั้งชื่อ ว่า Let's play นะครับ Let's play นะครับ Let's play นะครับ Let's play not dot นะฮะ not 884นะครับ เอาเลยครับ ผมคิดว่ามันโอเคนะ โอเคมันจะเป็นภูเขานะครับแล้วก็ คือแบบโอเคนะฮะไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะมองว่ามันไม่โอเคแต่ผมคิดว่ามันโอเคของผมนะฮะโอเคต้นไม้กันเลยครับ โอเค part นี้เราจะสร้างบ้านเลยนะฮะหรือเปล่าวะไม่ยัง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 โอเคยังฮะ โอเคนะฮะ คือ creeper เซิร์ฟจากอันนี้แหละคือ creeper นะฮะมันเข้ามาระเบิดบ้านนะครับแล้วมันผมเปิดประตูไว้ไงแล้วแบบ โอ้ creeper เลยเข้ามาระเบิดได้เลยนะครับมันก็เลยพังไปนะครับนะฮะประมาณนั้นนะครับ เป็นเรื่องผมขอลดเสียงเกมแบบมันดังไปนะฮะ พูดอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะฮะเพราะว่าไม่มีหูฟังนะฮะแต่ถ้ามีหูฟังก็คือ จะได้ยินเสียงผมพูดนะครับผมจะได้ยินนะฮะ โอเค มันเบาไปประมาณนี้นะ โอเคผม เราตัดต้นไม้แบบรัวๆกันเลยนะฮะ ก็จะเก็บตังค์ซื้ออยู่นะครับแต่ก็ยังไม่มีตังค์นะ <laughs> มันก็ไม่มันก็100 กว่าบาทนะฮะจะเก็บตังค์อยู่นะครับผม โอเคละ จริงๆก็มีหรอกประมาณ600 กว่าบาทมั้ง นะมั้งด้วย500 600แต่ไม่อยากจะเอาตังค์ไปซื้อขี้เกียจ โอเคครับผมเราต้องตะโกนนะฮะถ้าไม่ตะโกนทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะฮะ <coughs> นะฮะ <coughs> โอเคผมตัดต้นไม้รัวๆกันเลย16อันไม่พอว่ะต้องตัดอีกนะฮะ EP โอเค ผมเล่นใน Minecraft 0.9 นะครับ โอเคโอเค รัวๆผมรัวๆเลยนะฮะเราไปเรียรอนะครับผม โอเค ผมเล่นใน Minecraft 0.9 นะครับย้ำอีกครั้งนะเผื่อทุกคนไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะฮะ ผมจะพูดใส่ลำโพงแล้วกันนะฮะ โอเคครับไม้มาครับไปหมดแล้วก็ได้ครับผมว่า เราเจอฐานแล้วนะครับ เราเจอฐานแล้วตรงนู้นแหละข้างบนมันมีฐานอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวนะว่าจะไม่มีนะครับ โอเคละนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปเอาอะไรนะขึ้นไปเอา ฮะ โอเคนะครับ ต้องตะโกนเท่านั้นนะถ้าไม่ตะโกนนี่ไม่ได้ยินเสียงผมจริงๆนะ เนี่ยเมื่อกี้ก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะใช่ป่ะ เข้าใจครับผมโอเค แล้วก็ ขุดแบบนี้ต่อไปครับผม เพื่อเอาหินก่อนนะเพราะเราอย่างอื่นเรายังไม่เอานะเราจะเอาหินก่อนนะครับผม แล้วสร้างบ้านตรงนี้เลยก็ได้นะฮะ ว่าเราจะรวมสมบูรณ์ไหม ก็ได้ผมจะสร้างบ้านตรงนี้นะฮะ ข้างล่างก็เป็นเหมือนว่าไว้สร้างสิ่งอื่นๆนะโอเคได้ละ เดี๋ยวเราค่อยถมตรงนี้ก็ได้เพราะว่าถ้าเราเสร็จแล้วเราค่อยถมก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็โอเคนะครับ จะโอเคนะฮะโอเคเลยนะครับ โอเค แล้วก็กดตรงนี้หน่อยเพราะว่า เราโอ้เจอฐานเยอะนะฮะฐานก็จะโอเคนะครับผมก็ อยู่ได้ครับผม โอเคครับ ที่ขุดมาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ขุดฐานไปเลยรัวๆ โอเคครับผมEP นี้ก็น่าจะแค่ตัดต้นไม้นะ EP หน้าคงจะได้ สร้างบ้านกันนะครับ EP หน้าสร้างบ้านนะ EP นี้ตัดต้นไม้นะครับผมโอเค แต่พูดเสียงดังๆอ่ะถ้าไม่ดังๆนี่คือแบบทุกคนไม่ยินเสียงผมแน่นอนนะ โอเคนะฮะ หูฟังผมมันพังเพราะมันไม่ได้ยินเสียงคนพูดอ่ะ มันสายมันจะขาดนะ แต่ถ้าผมเดี๋ยวผมจะลองเอามาพูดดูนะฮะแต่ผมอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมไงแล้วมันก็จะแค่ลำบาก โอเคครับผม รัวๆเลยนะฮะ อ๋อได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็โอเคนะฮะดานิน โอเค นะฮะ แล้วเรามาดูว่าเราจะสร้างบ้านตรงไหนนะ เราไม่เอาบ้านใหญ่นะฮะเราไม่เอาบ้านใหญ่เหมือน EP ที่แล้วนะเอ้ยเหมือนเซิร์ฟที่แล้วนะแต่ที่มันใหญ่เกินไปแล้วมันจะทำให้ อยู่ยากลำบากนะฮะอยู่ยากลำบากพวกนี้นะ โอเค ตรงนี้ปล่อยไปว่าจะถมดีวะถมก็ได้นะเดี๋ยวค่อยมาถมว่าผมก็ไม่แน่ใจว่า เราจะถมมันดีไหมนะครับ โอ้ วัวเราขอฆ่านายหน่อยได้ไหมอ่ะ เพราะเราไม่มีอาหารจะแดกแล้วอ่ะวัวแป๊บหนึ่งสิเฟ้ยถอยไป ครับดาบแป๊บ รู้เรื่องครับดาบไปเลยมึงรู้เรื่องนะฮะ โอเคครับผมเราจะเอาอาหารนะฮะเอาอาหารเท่านั้นอาหารที่เราจำเป็นนะฮะ อาหารที่ค่อนข้างที่จะจำเป็นกับชีวิตของเรานะครับ เอาไปไหนละพวกไปไหนล่ะพวกโอเค แล้วก็ ครับ ไม่ครับขุดหินต่อเลยฮะ ขุดหินแบบรัวๆไม่ขุดหินขุดทานขุดหินได้ละ โอเค เราเจอแล้วนะฮะแกะ2ตัวนะครับค่อนข้างจะโอเคนะครับ แกะ2ตัวอยู่เท่าเดียวกันไม่ได้นะฮะ ไม่ใช่แล้วเขามีแต่เสือ2ตัว อันนี้แกะ2ตัวก็มีนะครับ นี่เป็นอะไรเป็นถ้ำโอเคถ้ำนะฮะก็น่าจะโอเคนะครับถ้ำ คือแบบเรามีถ้ำอยู่กันแล้วอะน้องเรามีถ้ำอยู่กันแล้วอะน้อง เฮ้ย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 อย่าวิ่งสิอย่าวิ่งอย่าวิ่งไม่ใช่จาวิทนะอย่าวิ่งนะฮะ เจ็ดโอเค เรารอดแล้วคืนนี้เรารอดแล้วเราจะต้องการเก็บอาหารเยอะที่สุดนะแล้วเราค่อยจัดการกันทั่วไปนะ มา ฆ่าไม่ให้หมดเลย ผมไม่เอาไว้อะเพราะว่าอย่างมันก็สปอนเข้ามาเองอะ หมูนี่ยิ่งแล้วใหญ่นะต้องสังหารทิ้งว่าเรายังไม่มีนี่ก็ต้องเป็นนะเอาเจ้าไก่นี่ก็ต้องสังหารนะสังหารไก่ทิ้งแป๊บ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำฟาร์มตอนนี้เราไม่อยากจะทำฟาร์มตอนนี้ไงทำฟาร์มไปก็เท่านั้นแหละแล้วไก่เนาะ ฆ่าทิ้งเลยดีกว่านะไก่เนาะ ฆ่าทิ้งเลยดีกว่า คือเรามีเตียงแล้วอะโอเคนี่คือเป็น อะไรที่ข่าวดีซะเหลือเกินกับผมนะครับ ไม่เอาไว้แน่นอนไอ้แกะเอาไปไอ้แกะออกไปกูไม่เอาพวกมึงไว้กูฆ่าทิ้งหมดอะฮะ ฆ่าทิ้งหมดอะกูไม่เอาไว้แน่นอนเพราะว่ากูหิวโอเค ผมมีเอาไว้ดำรงชีพแล้วคือยังไง part นี้ก็รอดนะฮะเพราะว่าผมมีเอาไว้ดำรงชีพผมแล้วนะครับ โอเคผมต้องไปตัดต้นไม้เพิ่มอะเพราะว่าต้นไม้ไม่พอโอ้ฐานจะลดแล้วเนี่ย โอเคผมเดี๋ยวเราจะตัดต้นไม้ไว้นะแล้วก็ part หน้าเราถึงจะ สร้างบ้านนะฮะสร้างบ้านเป็นเล็กๆนะกระท่อมแล้วกันนะ หรือเปล่าไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเราจะสร้างบ้านยังไงนะ เดี๋ยวไปคิดรูปแบบมาก่อน นะครับ โอเคสร้างแบบรัวๆเลยนะฮะ สร้างรัวๆเลยโอเคผมอาจจะสร้างแบบ พี่ซีครับเคสสตูดิโอก็ได้เดี๋ยวไปดูพี่แกมาแล้วมาสร้างให้ดูนะครับ โอเคผม ตัดไม้รัวๆก่อนเลยนะครับเพราะว่าไม้นี้ค่อนข้างจะน้อยนะ โอเคครับผมเราจะตัดไม้รัวๆนะเพราะไม้ค่อนข้างที่จะน้อยนะฮะแล้วก็ ไม่มีอยู่ใน <laughs> ตัวเอ้ยมีแต่มันไม่ค่อยจะเยอะไงผมก็ต้องตัดออกไปเยอะๆนะฮะค่อนข้างจะดูดีนะครับ เจอไก่ อ๋อโอเคครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเอาไม้ไปด้วยเพราะเราเอาไปปู <laughs> เอาไปปูพื้นนะครับ แล้วก็จะได้ สิ่งจำเป็นออกมานะฮะผมจะไม่ตัดคลิปครับผมขี้เกียจ เพราะไมค์ก็ไม่มี ให้กูตัดคลิปมันก็คงจะไม่ใช่นะเพราะไมค์เราก็ไม่มีไมค์เราก็พังนะครับ ค่อนข้างจะพังแล้วนะครับเดี๋ยวเรามีเยอะไหม โอเคผมเรามีไม้ขาวๆนี่ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ แล้วก็10กว่าอันโอเคพอละโอเค เราตัดต้นไม้นี้ไปด้วยมันจำเป็นนะฮะ ขอกินอาหารแป๊บนี่จำเป็น พอดีมีแอปเปิลมาก็โอเคนะฮะ มีแอปเปิลมันก็โอเคนะครับค่อนข้างจะโอเคนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะครับขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าเดี๋ยวตามมาขึ้นข้างบนขอสังหารสัตว์เล่นครับนี่สังหาร ฆ่าหมดเจออะไรฆ่าหมด เจออะไรฆ่าหมดโอ้รถอย่าดัง โอ้ไอสัตว์ตะโกนเลยนะเว้ยอะไรพูดอะไรไม่เข้าใจพูดเลย เฮ้ยมาเฮ้ยมาเขาเจ้าเลยนะฮะ โอเคผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะฮะขึ้นไปเอาอะไรสักอย่างหนึ่ง เอา อะไรเพื่อน <laughs> เอากูนึกว่าม้ามันเป็นม้าไม่ใช่ขาวๆนะฮะโอเคเราสร้างบ้านตรงไหนไม่รู้แต่ตอนนี้เราขอปักทอดแป๊บ แล้วขอปักหลักสร้างฐานตรงนี้นะฮะ ก็จะโอเคนะครับปักหลักสร้างฐานตรงนี้นะ ไม่นอนยังไม่นอนยังไม่นอน จะต้องมี รำไม่ได้ ปักตรงนี้หนึ่ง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 นะครับเพราะว่า แล้วนี่เราจะมาถางหน้าดินกันนะแต่เราต้องขอปักก่อนนะ โอเคครับผม แต่ตรงนี้เราแป๊บหนึ่งนะเพราะว่า งานจะโอเคที่นี่นะ แป๊บหนึ่งครับผมขอ ครับ ที่พรวนดินออกมาก่อนเดี๋ยวนะว่าโอเคเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมขอพรวนนี้ออกนะเพราะว่ามันโอเคมันไม่โอเคนะฮะ มันโนนขึ้นมาแล้วผมยังไงผมก็ต้องเผาเอ้ย คือตรงนี้ผมต้องถอนทิ้งนะว่ายังไงมันก็โนนขึ้นมาแล้วมันก็ไม่ดีนะฮะก็เลยต้องจัดการแบบนี้ทิ้งไปนะครับเนื่องจากผมยังไงผมก็ต้องถางมันอยู่แล้วนะฮะก็ ถางออกไปเลยนะว่าเราจะได้ปักทอดได้แล้วก็เราจะได้กะระยะเจอพี่ตั้นแล้วก็สวัสดีแค่นั้นนะฮะพี่ตั้นนะฮะ โอ้ค่อนข้างจะโอเคนี่นะไม่ถึงเลยขอนอนแป๊บถ้ากูไม่นอนนี่กูไม่รอดแน่ นอนเลยนอนเลย ตื่นมาในเช้าวันเสาร์ เช้าวันอันสดใสนะครับผม เพราะฉะนั้นจะไม่มีตัวอะไรเข้ามายุ่งกับเรานะฮะ หรือเปล่าวะ โอเค พี่ตันตรงนู้นอาจจะเดสมองเทงไปแล้วก็เป็นได้นะครับ โอเค เราจะไม่ใช้ไม้เทปนี้แต่เราจะตัดทิ้ง หรือเปล่าเราอาจจะใช้นะครับ ใช้ในการเราเป็นเสาบ้านพวกนี้นะฮะอาจจะดูดีก็ได้นะครับใครจะเป็นโรชิปปะล่ะ นี่ผมคิดว่าผมจะเอาพื้นที่เป็นหลักแล้วก็จะเอาตรงนู้นให้เป็นแบบเอาดินมากบ คิดว่าไงครับผมคิดว่าโอเคนะฮะ ความคิดผมคิดว่าโอเคดีครับ ความคิดตัวเองก็โอเคแล้วนะโอเค ตรงนี้ไว้โอเคครับผมประมาณนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมเอาตรงนี้มากบดีกว่า เดี๋ยวผมเอาดินตรงนี้มากบนะเพราะว่ามันจะดูดีนะครับมีสง่าราศีดีนะครับผม โอเคละนะฮะแล้วก็เดี๋ยว โอเคผมเราจะเอาดินนะฮะอุดไปนะเพราะว่า มันดูไม่สวยโอเค โอเคครับผมเราตรงนี้เราก็จะอุดนะฮะแล้วก็ไม่อุดดีกว่าเราเพราะเราจะสร้างบ้านกันตรงแถบนี้นะ แถบนี้นะแถบนี้แถบนี้ตรงนี้เราจะ ทิ้งมันใหญ่แค่ไหนอ๋อไม่ใหญ่ครับผมพังได้ครับผม ก็น่าจะพังได้นะฮะ โอ้ช่างมันเถอะ ไปนะฮะปล่อยไปอย่างที่เป็นนะครับผม เราจะสร้างบ้านตรงหินดีวะตรงหินก็โอเคนะฮะตรงหินก็โอเคดี ขออุดแป๊บเดี๋ยวมันมีตัวอะไรมาเกิดไม่ดีนะฮะไม่ดีเลยนะครับผม ถ้ามีตัวอะไรมาเกิดนี่ก็จะไม่ดีนะฮะ โอเค อุดใช้ดินอุดนี่แหละ พังหมดละอันนี้ครับ โอเคครับผม เราจะต้องมีกล่องครับ กล่องไม่ใช่กล่องครับเตาเราจะต้องมีเตานะครับมีเตานะฮะ ตอนแล้วก็เป็นกล่องเราต้องมีกล่องด้วยนะครับกล่องนี้เอามาสองอันแล้วก็ไว้ตรง แถบนี้แล้วกันนะครับ โอเคเราไม่ใช่เราครับเราเก็บของก่อนนะครับเก็บของที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนนะฮะ เราขอ เราเนื้อกินก่อนนะ ก็จะหิวนะ ต่อไป รัวๆนะครับ แถบนี้นะค่อนข้างที่จะสวยนะครับแล้วก็ ตรงนี้ผมคิดว่าเราจะต้อง ถางหน้าดินตรงนี้ออกแล้วเพราะว่ามันไม่ดูดีไม่โอเค นะครับถ้ามันไม่โอเคเนี่ยมันก็จะสร้างบ้านไม่สวยนะครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ต้องมีที่ปลูกผักอ่ะ ใช่ที่ปลูกผัก ที่ปลูกผักนี่เราจะปลูกกันตรงไหนวะ มันมีทะเลตรงนี้ไม่ใช่เหรอโอเคก็น่าจะโอเคตรงนี้ ปลูกตรงนี้ผมแล้วก็ปลูกเป็นอ้อยอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยมันก็จะโอเคเหมือนกันนะฮะ แต่เราจะไม่ปลูกที่ทรายเพราะว่ายังไงมันก็เหมือนกันนะฮะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนกันมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเหมือนกันเท่าไหร่นะ โอเคผม แล้วก็จะขุดหินไปคือผมเจ็บคอเหมือนกันนะฮะที่จะต้องตะโกนอะไรแบบนี้แล้วก็ เหนื่อยด้วยนะครับที่จะต้องตะโกนนะเนื่องจากที่ ไม่มีไมค์ โอ้ยนะครับ โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะสำหรับบ้านของเรานะครับ คือแค่นี้ก็น่าจะพอสำหรับบ้านของเราแล้วนะก็เขาจะโอเคนะแล้วสวยมากเลยครับ ชมเต็งก็ไปด้วย เดี๋ยวเผาแล้วก็เผาอีก เผาเนื้อแกะแล้วกันนะผมว่าเนื้อแกะนี่น่ากินนะโอเค เอาถ่านมาดีกว่าว่ะ ถ่านแล้วค่อนข้างจะน้อยตอนนี้นะเราค่อยฟาร์มถ่านไปเลยครับ โอเคครับผมเราจะฟาร์มถ่านแล้วก็เดี๋ยวเราจะปักหลักทอสแบบปักทอสแบบขยายนะขยายไปเรื่อยๆนะเพราะว่า แล้วก็จะให้แบบให้ทอสเราเยอะๆนะฮะ มันจะได้แบบรู้ว่าที่นี่ใครใหญ่ประกาศสักดาลายนะครับผม โอเคครับผม เราจะต้องขุดไปเรื่อยๆนะเพื่อประกาศสักดานะครับ คราวนี้คือคลิปจะไม่เฟลแล้วเว้ยผมถ่ายปุ๊บผมเอาลงปั๊บเลย ผมไม่ตรงไม่ตัดแม่งละตัดแล้วแม่งเฟล โอเคครับผมเราจะต้องเอาหินมาอุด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 ไม่จำเป็นก็ต้องอุดก็ได้นะแต่ว่าผมต้องอุดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรแบบ สำหรับเพื่อเผยมันมาเกิดนะมันอันตรายนะต่อการเอาชีวิตรอดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปตัวอะไรมาเกิดเนี่ยเราต้องอุดไปนะถ้าเราอุดเนี่ยมันแบบมีตัวอะไรพระบักก็เกิดมาเกิดนี่ก็บรรลัยหาแล้วนะฮะ แต่บางครั้งอุดนี่มันก็เปลืองหิน เหมือนกันนะฮะ โอเคบางครั้งอุดมันก็ต้องเปลืองหินนะมันก็ไม่โอเคสักเท่าไหร่เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาฟาร์มหินเดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มหินทีหลัง หินยังไม่ค่อยจำเป็นอะไรตอนนี้สักเท่าไหร่ โอ้ยโอ้โหโคตรจะเยอะโคตรจะเยอะ โคตรจะเยอะนะโอเค ถ่านนี่เราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โอเค เฮ้ยตรงนี้ก็มีน้ำนี่หว่าโอเคค่อนข้างจะโอเคนะฮะ โอเคแล้วครับ เดี๋ยวเราขุดหินฝั่งนี้เพื่อจะฟาร์มหินนะครับเพราะว่าหินเราน้อยมากๆเลยนะเนื่องจากที่เราเอาไปอุดกับไอ้รูบ้าๆบอๆนั่นนะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลนะครับเราต้องเก็บแอปเปิลด้วยเนี่ย แอปเปิลด้วยนะครับผมเก็บมากินเลยโอเคเขาจะโดนสุด โอ้ยเราเจอสัตว์ว่าเราจริงเราต้องสังหารทิ้ง เราต้องสังหารทิ้งสังหารให้หมด ไม่ว่ามึงจะมีกี่ตัวกูฆ่าหมดไอ้ดอกทองเงินล้านแม่งเอ้ยไปไหนละพวก ไปไหนละพวกไปไหนละพวกนะครับ ไปไหนละพวกไปไหนละพวก โอเคผมโอ้ยเชี่ยไก่ spawn ป่ะโอ้โหจะโอเคนะฮะ ไก่มาเป็นอาหารเช้าของกูซะดีๆเอามาเป็นอาหารเช้ากูซะดีมาเป็นอาหารของกูซะดีๆเดี๋ยวเราต้องสร้างทางขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องการลงมาด้วย การแล้วใครไม่ลงมาก็บ้าแล้วครับมันจะอยู่แต่ข้างบนก็ไม่ใช่นะครับ โอเคล่ะเดี๋ยวเรา นอนไปได้ นะละกูได้เนื้อมาเพิ่มละ เราก็จะได้เนื้อมาเพิ่มนะครับนี่นะครับอ่านมาแล้ว จับม้ามาขี่ได้ไหมไม่ได้นะฮะเนื่องจากที่ เรายังไม่มีสิ่งจำเป็นนะฮะอำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ใช่ดำเนินสะดวกที่เป็นตลาดน้ำนะคนละเรื่องนะฮะ โอเค เร็วๆเราจะหาอาหารแดกตอนนี้เก็บเดี๋ยวไว้เก็บไปเก็บไปให้หมดเลยเนี่ย ไม้สตงไม้สเต็กแล้วก็ขนกงขนไก่เนี่ยเก็บให้หมดนะ โอเคครับผมเราจะปักทอสนะปักทอสแบบนะปักทอสตรงนี้หนึ่งที่ตรงนี้หนึ่งครับผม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 แล้วก็ตรงนี้หนึ่งนะฮะแล้วก็ ตรงนี้ครับผมแล้วก็ตรงนี้ครับผมแล้วก็ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ปักประกาศตรงนี้แล้วก็ใจกลางด้วยแล้วก็ใจกลางตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ โอเคตรงนี้ด้วย โอเคนะก็จะโอเคแล้วตอนนี้โอเค เดี๋ยวเราตรงนี้ด้วยมันไม่มีมา เราปักท็อตหมดแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยว part หน้าเราจะมาสร้างบ้านกันนะครับ เดี๋ยว part นี้เราจะทำอะไรกูก็ยังไม่รู้กูกระโดดเล่นๆอยู่เนี่ย part นี้จะมาตัดต้นไม้แล้วกันนะครับตัดต้นไม้ไว้เผื่อแบบ part หน้าจะสร้างบ้านเองครับผม โอเค เราจะตัดเอาไม้นี้ไปด้วยว่าเราจะทำเป็นเสาเราอาจจะใช้มันนะในการสร้างบ้านของเราก็เป็นได้นะฮะ เราอาจจะใช้ไม้นี้ก็เป็นได้นะฮะ ตัดไม้รัวๆเลยนะฮะไม้ที่ค่อนข้างจะสูงก็ หมดแล้วโอเค เดี๋ยวเราต้นไม้นี่มันก็เหมือนกันอะอย่าไปตัดเลยเอาไว้บ้างนะฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราฆ่าพวกมันไม่ใช่ฆ่าพวกมันตัดพวกมันดิไปฆ่าพวกมันอะไรล่ะ เออฆ่าพวกมันทำไม เออเก็บมา ตัดแบบรัวๆเลยฮะต้นไม้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีใช้กันอยู่แล้วนะครับตอนนี้ค่อนข้างจะจนไม้นะฮะ รวยถ่านหินแต่จนไม้คงจะไม่ใช่งานของเราใช่ไหมครับ ตอนนี้จะฆ่าพวกมันทิ้งกันหมดนะเราเจอสัตว์อะไรที่กินได้เราฆ่าหมดนะที่มีเนื้อมีหนังเราฆ่ามาก่อนนะว่าเราค่อยฆ่ามันทีหลังไม่ได้เร็ว นะครับ โอเคครับผม เรากลับบ้านก่อนแล้วเราไม่กลับตอนนี้คุณตายแน่นี่กระโดดเลยกระโดดเลยนะฮะ มาได้พูด นายมาผิดที่แล้ว โหดมากขอบอกตรงนี้เลยนะครับกูเจออะไรกูฆ่าหมดนะครับกูไม่เอาไว้นะครับ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบาย